बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं।
สวัสดีครับคุณผู้ชม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้ว่า เวลาบุญเกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นสายทาน เหมือนท่อทานแห่งบุญไหลไปยังผู้ทำบุญ อานุภาพบุญนั้นยิ่งใหญ่สุดประมาณ ช่วงไหนเรามีบุญมาก และบุญกำลังส่งผล สมบัติต่างๆ ก็จะหลั่งไหลมาหาเรา ดังสายบุญแห่งสายทานครับ รายการคนสร้างบุญในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาร่วมงานบุญประจำปี ที่บ้านของคุณอัครินทร์ชัยวิรัตน์ประธานบริษัท สาม วี โบรกเกอร์จำกัด ที่จังหวัดสมุทรปราการ คุณอัครินทร์เป็นสานุศิษย์อีกท่านหนึ่ง ของท่านครูบาเจ้าบุญคุ้มปสันโน แห่งวัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตร ในวันนี้ท่านก็ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเทศนาธรรมให้ผู้ร่วมงานบุญได้ฟังด้วยครับ ส่วนภายในงานจะมีพิธีมงคลอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
शरणं गच्छामि।
งานบุญประจำปีได้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านคุณอัครินทร์ชัยวิรัตน์ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดห้าศูนย์ทับสี่สิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ซอยแบริ่ง ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นงานบุญประจำปีที่จัดขึ้นทุกๆปี ในปีกระต่ายปีนี้คุณอัครินทร์ได้นิมนต์ครูบาเจ้าบุญคุ้มปสันโนเจ้าอาวาสวัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตร ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มแม่น้ำแคว พระผู้มีจิตมุ่งมั่นปฏิบัติธรรม ศิษย์ของหลวงปู่ล่า วัดภูจ้อก้อ จังหวัดมุกดาหาร เกจิอาจารย์ผู้สืบสานศิลปะล้านนา มาสืบทอดไว้ที่วัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตร มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเทศนาธรรมให้ผู้ร่วมงานบุญในวันนี้ได้รับฟังด้วยครับ
ในโลกปัจจุบันนี้ เป็นยุคโลกาวิวัฒน์ เป็นยุคสมัยใหม่ ที่เราจะต้องจับตามอง อะไรเกิดขึ้น เราจะเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่ได้ เราต้องพิจารณาอยู่ในขณะนี้ เอ๊ะเราทำอะไรไป และตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น พิจารณาแต่เราจงตั้งสติตัวเองให้มั่น เหมือนการเรากำลังทำการค้าขาย เราก็พึ่งตัวเองมาตลอด เราก็ไม่ได้พึ่งอะไรเลย หากเราไม่ขยันก็คือเราไม่มีเงิน แต่ถ้าตราบใดเราขยันเราก็มีเงิน อันนี้พระพุทธเจ้าทรงดำรัส ขอเราจงเป็นตัวเอง เราอย่าไปให้บุคคลอื่นมาดึงเรา พาให้เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าตราบใดก็ตามเราเป็นผู้ มีความดีในตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมา ป้ายเรามาว่าเรา โจมตีเรา ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมะหรือความดีแก่พวกเรา วันนี้เรามาทำบุญเราต้องฟังธรรมะ หากพวกเราไม่ฟังธรรมะ ต่อไปเวลาจิตเราเร่าร้อน เราก็จะไม่มีที่พึ่งเลยแม้แต่นิดเดียว สามีทะเลาะกับภรรยา ภรรยาทะเลาะ กับสามี ลูกหลานนำความเดือดเนื้อร้อนใจสู่เรา เราขาดธรรมะซะแล้ว ไม่รู้จะพึ่งอะไร ก็กลัดกุ้มตัวเอง วุ่นวายในจิตใจในที่สุดก็เกิดความทุกข์เวทนาติดตามตน พระพุทธเจ้าจึงดำรัสให้เราเป็นผู้ฟังเทศน์ที่ดี